สวัสดีครับ ชื่อแก๊ปครับ
พี่ซื้อพี่ติ๋มค่ะ
ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ครับ เวลาซื้อขายครับ ก็จะรับทั้งเงินสด แล้วก็ให้ลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code หรือไม่ก็โอนเงินนะครับ เพราะว่าผมคือแก๊ปรับไวซื้อง่ายขายคล่องสแกนเลยครับ
ตอนนี้ก็เป็นหมอนวดอยู่ใครตัวตึง บ่าตึง หลังตึง มาเจอกันกับเจ๊ติ๋มได้นะคะ แต่หน้าตึงไม่ต้องมานะคะ ตอนนี้พี่มองไม่เห็นเลยนะคะ ตาบอดสนิท หมอแจ้งว่าพี่ป่วยเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมที่เป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาค่ะ
เหมือนจำความได้เงี้ยก็มองไม่เห็นแล้วครับ หมอก็ตรวจอย่างละเอียดแล้วก็บอกว่าเส้นประสาทตาไม่ทำงานครับ พอไปรับลอตเตอรี่มาเนี่ยก็จะเอาลอตเตอรี่มาเขียนอักษรเบรลก่อน โดยวิธีการเขียนอักษรเบรลเนี่ยก็จะใช้แอปช่วยสแกนบนใบลอตเตอรี่ว่าใบเนี้ยมีเลขอะไรบ้าง แล้วพอสแกนเสร็จก็เอามาเขียนเบรลและที่เหลือก็จะเป็นแผ่น คิว อาร์ Code ให้ลูกค้าโอนเงิน ไม้เท้าที่ใช้ถ้านั่งขายก็จะเป็นไม้เท้าทั่วไป แต่ว่าถ้าเดินขายบางทีก็จะใช้เป็นแป๊บเหล็กครับ ที่เวลาเดินแล้วเคาะพื้นมันก็จะเสียงดังๆหน่อยเพื่อแบบเป็นสัญลักษณ์ให้ลูกค้ารู้ว่าเฮ้ยคนตาบอดขายหวยมาแล้วอะไรเงี้ยครับ
ช่วงนี้ลูกค้าที่มาให้นวดเป็นประจำนะคะ ที่อาการคล้ายๆกันก็จะเป็นออฟฟิศซินโดรมจุดที่ลูกค้ามีอาการเราจะสังเกตได้จากการตึงค่ะ
โอ้ ตึง ตึงหลาย ตึงคัก
การเป็นก้อนมัดเป็นก้อนของกล้ามเนื้อในการหดเกร็งจะจะผิดปกติจากส่วนที่ไม่ตึงอยู่แล้วค่ะ หมอนวดตาบอดเราจะจับแล้วก็รู้ได้ค่ะจากการสัมผัสค่ะ เป็นลูกค้าที่จะประทับใจแทบจะทุกคนนะคะ พอนวดให้เขาแล้วเขาก็รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็การปวดดีขึ้น เขาก็รู้สึกประทับใจ แล้วเขาก็ให้ทิปมา ที่เราเคยได้มีโอนด้วยค่ะ แล้วก็เป็นเงินสดด้วยค่ะ
ในปัจจุบันเทคโนโลยีหรือแอปมีผลต่อการใช้ชีวิตมากครับ เพราะว่าเหมือนกับมันทำให้เราช่วยเหลือตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งใครครับ เพราะความเป็นจริงคือแบบไม่มีใครที่จะมาคอยช่วยเหลือเราได้ตลอดเวลาครับ แค่มีมือถือเครื่องเดียวอย่างเงี้ยครับ ก็บางทีเราก็แทบไม่ต้องพึ่งคนอื่นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการสั่งอาหาร การเรียกรถ การเดินทาง การแบบขอความช่วยเหลือในการดูสินค้าดูฉลากดูสี
สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย อย่างพี่ติ๋มเมื่อก่อนเนี่ยก็จะจ้างคนพาไปกดตังค์หรือจ้างคนพาไปที่เคาน์เตอร์ธนาคาร ซึ่งก็ต่างจากทุกวันนี้ก็คือถ้าเราต้องการจะใช้ตังค์จ่ายอะไรเราสามารถโอนจ่าย หรือสามารถสแกนจ่ายได้เลยค่ะ
ของผมเองจะใช้เป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์นะครับ ก็คือเอาไว้เช็คเงินเวลาลูกค้าโอนเงินเข้าว่าโอนเข้าจริงหรือเปล่าจำนวนถูกต้องไหมครับถ้ามัวแต่ต้องหยิบมือถือขึ้นมาบางทีมันจะแบบไม่สะดวกในหลาย ๆ อย่าง ปัญหาที่เจอส่วนใหญ่ ๆ เลยก็คือ user interface ครับก็ที่มันเชื่อมต่อกับผู้ใช้เนี่ยมันไม่มีคำอธิบายให้คนตาบอดรู้ว่าไอ้ปุ่มเนี้ยมันคือใช้ทำอะไรอะ
พวกเราอย่างเงี้ยที่สายตาปกตินะครับเวลาใช้ mobile application ก็คือเราก็มองแล้วก็กดนะครับตามฟังก์ชันที่เราอยากจะดำเนินการ แต่ทางผู้พิการทางสายตาไม่สามารถมองเห็นได้ เขาจะใช้ตัวเทคโนโลยีในตัวตัวมือถืออย่าง Screen Reader ครับก็คือจะใช้เรื่องเสียงนะครับในการที่จะบอกว่าเฮ้ยตรงไหนนะถึงจะต้องทำอะไรบ้างนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาครับอย่างสมมติใน K-PLUS เองก็แล้วแต่ครับก็จะมีบางปุ่มนะครับถ้าเกิดกดมาอย่างเงี้ยสมมติเราอยากจะโอนเงินกดมาปุ๊บมันควรจะพูดว่าเอ้ยโอนเงินนะเขาจะได้รู้ว่าอ๋อเดี๋ยวฉันจะกำลังจะโอนเงินนะแต่ว่าเราเราเรากดไปเนี่ยมันขึ้นมาว่าปุ่ม เมื่อเขาไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าอันนี้คืออะไรมันจะทำอะไรต่อไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเพื่อจะปรับเรื่องประสบการณ์เหล่านี้ครับเราก็จะไปทำความเข้าใจแล้วก็พยายามที่จะปรับเรื่องนี้ทั้งหมดว่าอ๋อตรงจุดไหนบ้างนะที่มันสำคัญ และสามารถที่จะใช้ไอ้พวก screen reader หรือ voice over ให้เขาได้ยิน แล้วเขาสามารถดำเนินการต่อได้ ปัจจุบันเนี่ยเราใช้มาตรฐาน ดับเบิลยู ซี เอ จี นะซึ่งเป็นมาตรฐานสากลในการที่ develop หรือว่าพัฒนา ตัวแอปพลิเคชันให้กับผู้พิการทางสายตา หรือว่าผู้ที่มีข้อจำกัดในการใช้งานอื่นๆนะครับเพื่อที่จะสามารถให้ใช้ได้อย่างปกติเหมือนคนทั่วไป ผมคิดว่าก็อยากจะให้เชิญชวนทุกคนนะครับว่าเวลาที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็คงจะไม่ได้คิดแค่กลุ่มลูกค้าหลักของเรา แต่ว่ายังมีกลุ่มอื่น ๆ ที่เขาก็อยากจะเข้ามาใช้บริการนะครับของเราอยู่นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่าถ้ามีอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะให้นึกถึงส่วนของผู้พิการทางสายตาด้วยนะครับในการที่จะพัฒนาหรือวางแผนอะไรต่างๆนะครับเพื่อให้ครอบคลุมแล้วก็ตอบโจทย์ในคนทุก ๆ กลุ่ม